นี่เป็นเซตอาหารเช้านะคะ คือโรงแรมนี้ดีมาก คือถูกราคาก็ถูก แล้วก็อาหารนี่ก็แบบโอเคเลยนะคะ ก็เป็นช่วงโคโรนาเนาะ ก็จะมีแค่นี้ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นของฝากนะคะ สามคนก็คือสามแพ็ค คือแบบ คือเหมือนเป็นโรงแรมสไตล์แบบบ้านนอกบ้านนอกนะคะ แต่ว่าคือ คือดีนะคะ สองพ่อลูก แล้วก็อาหารอร่อยทุกอย่างด้วยนะคะ เมื่อคืนคือกินคือแบบรู้สึกว่าอร่อยมาก อันนี้นะคะ ปกติอันนี้ก็แพงนะคะ แล้วเขาทำให้ชิ้นใหญ่มาก ปกติเนี่ย อันเนี้ยคือสองชิ้นประมาณ สามสี่ร้อยเยนนะคะ สองชิ้นใหญ่ๆเนาะ อันนี้ที่เราซื้อมาเมื่อวานนะคะ อันนี้
バターも。
บัตเตอร์เป็น เป็นโมจิเนยนะคะ เราจะลองกินดู อะเกี่ยวแกะเลยสิลูก
うん、食べてみるね。
อืม แกะแกะ
いいでよ。バター。
อืม อร่อยไหม
うん。おいしい。食べてみて。
ไปไหนก็ต้องระวังนะคะ ระวังที่ตัวเราเนี่ยแหละก่อนเนาะ แล้วนั้นก็จะฉีดให้ลูกให้สามีตลอดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นจุดพักรถนะคะ กลางป่าเลย ก็อากาศเย็นนะคะตอนนี้ จริงๆเราต้องใส่เสื้อ เสื้อคลุมมาสอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรารีบลงมาเราลืมเอามานะคะ คือเสื้อบางๆแค่นี้ก็ถือว่าหนาวนะคะ มีน้ำตกด้วยนะคะตรงนี้ <laughs> อาเกียวบอกว่าเพิ่งถึงนี่เพิ่งเพิ่งครึ่งทางเองนะฮัมบืนฮัมบืนสวยนะคะ อันนี้เป็นข้างล่างเป็นเหมือนเป็นออนเซ็นนะคะ น้ำออนเซ็นเนาะญี่ปุ่นคือเขาจะใส่ใจทุกเรื่องนะคะ มีอย่างนี้แล้วเขาจะมีเก้าอี้สำหรับคนที่เป็นคนแก่เดินไม่ไหวหรืออะไรอย่างนี้เนาะ มีที่พักสำหรับเด็กอะไรอย่างนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆแต่เขามองแบบถึงความละเอียดอ่อนนะคะ ว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็น่ารักดีนะคะ หน้าละลื่นหน่อยนะคะ ดีหน่อยที่ว่ามีแดดนะคะตอนนี้ อุ๊ยถ้าบ้านเราก็คงจะไปเล่นเหมือนน้ำตกเหมือนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาไม่ให้เล่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นที่เป็นแบบเนี้ยเขาก็จะไม่ให้เล่นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นไทยก็จะเป็นน้ำตกเขาก็จะให้เล่น คือสวยมากเลยค่ะ น้ำสวย อาเกียว แล้วก็มี ตรงนั้นที่เป็นควัน อันนี้คือเป็นออนเซ็นนะคะ กลิ่นแบบกำมะถัน เนี่ยตรงที่อาเกียวยืนจะเป็นกลิ่นกำมะถันนะคะ เป็นผาหิน
これ温泉の匂いしたんですよ。
温泉の匂いだよ。
うん、だってここ温泉だもん、多分。
อาเกียว
うん。
こっちの方、こっち、うん。こうな。うん。うわー、すごい、気持ちいい。
やばい。
すごい。
やば。
<laughs>
やば。煙。
อาเกียวこっちの方、
やばいよ。
え
やばい。
ー、よかったね、ここ来て。
やばい。
えー、綺麗。คือลมพัดนะคะ แล้วก็ตรงน้ำพุ ก็จะมีแบบว่าอายน้ำพุนะคะ ออกมานะคะ อุ่นมากอาเกี่ยวกับปะปาก็อยู่ตรงนู้น
あったかい。
อาตะไคร้เนี่ย อุ่นจังเลย ดีมากเลยตรงเนี้ย เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำตกน้ำพุร้อนนะคะ ดีมากเลย ตรงนี้ใครจะมาแนะนำเลยนะคะ อาเกียวชอบมากเลยอุ่น น้ำตกน้ำพุร้อนก็เป็นออนเซ็นนะคะ ก็จะเอาไปไหนก็เป็น อันนี้ก็เป็นน้ำร้อนฉีดออกมาอย่างนี้นะคะ เหมือนน้ำประปาเลยนะคะ น่าจะเป็นน้ำที่ออกมาจากเอ่อด้านบนของภูเขานะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ดีมากเลยนะคะที่นี่ ตรงโน้นก็จะเป็นน้ำตกนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำตกน้ำร้อนนี่แหละนะคะ บรรยากาศดีมาก ดีต่อใจมากเลยนะคะ จังหวัดอะคิตะนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้เลยบรรยากาศสุดฟินนะคะ นี่นะคะ ここなの名前は
おやすきょう、
ฮะ
おやすきょう、
โอยา
す、
ซึ
きょう、きよう。
เคียว โอยาสเคียวโอยาซึเคียวนะคะ
言われても、
ก็ไม่ร้อนมากนะคะ เหมือนเท่าๆกับออนเซ็นที่เราแช่นะคะ อืม เดี๋ยวเราไปแช่เท้าข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะไปแช่เท้านะคะ
I see you.
อาชิวแต่เนี่ย
I see you.
จริงจริงว่านี่อันนี้นะคะ เขาจะทำบ่อนะคะอ่ะ <laughs> ก็จะให้抜いてね。
こっちにも抜いてた。
うん。
暑い。でも気持ちいい。気持ちいい。暑い。うん、暑いけど気持ちいいというか。
スルスルだね。
うん、気持ちいい。うん。
気持ちいいね。สบายมากนะคะ
バッババラリライ。
ผิวลื่นมากเลยนะคะตอนนี้
バババラカピ。
ขี่รถมาตลอดทางนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ออนเซ็นในป่านั่นนะคะ อากาศสดชื่นมากเลย เย็นมากเลยนะคะ สวยมากนะคะ บนภูเขาก็ยังมีหิมะเยอะอยู่เลยนะคะ วันนี้วันที่สองเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่ภูเขาที่จังหวัดอะคิตะนะคะ หิมะยังสูงอยู่เลย ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวเที่ยงนะคะ มันเที่ยงพอดี ชอบตรงนี้ด้วยนะคะ เขาจะมีของป่า อันนี้ไอโกะนะคะ เขาจะมีหนามคันมากเลยนะคะเนี่ยอันเนี้ย นึกถึงปู่เลยนะคะ พ่อสามีชอบไปเก็บมาให้นะคะ ไอโกะ
ちっちゃいのもあるよ。ああ、そうね。でもこれでさんびゃくえんだったら安いよね。安いんじゃないの？すごいね。そう。大きいからさ、ほら、日本のものこれ。日本、ここでやってるやつだよ。
ชอบดูนะคะ เพราะว่าดูแล้วเดี๋ยวแนนจะไปหาเก็บมา กินเนาะ เดี๋ยวแนนจะลองซื้ออันนี้ไปกินนะคะ แล้วก็จะไปหาเก็บในป่านะคะ อันนี้น่าจะมีเนาะ อันนี้เห็ด แนนชอบเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะ มันเหมือนเห็ดละโงกลื่นๆ เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยดีกว่า อากิโอこれいるลูก
iPad。
これダメ。
iPad。
ครัวซองนะคะ อันนี้เหมือนที่บ้านมี ผ้ากระเทียมที่คนญี่ปุ่นปลูกเองนะคะ จะแพงมาก อันนี้ประมาณหก หกร้อยกว่าบาทนะคะ ถุงหนึ่งอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นของจีนนี่ประมาณสามร้อยกว่าเยนนะคะ ก็ประมาณเก้าสิบบาทเนาะ ถ้าของญี่ปุ่นจริงๆ แพงมากนะคะ อันนี้ก็หล่ำ หัวใหญ่มากเลย สองร้อยสามสิบเยน อืม เอาดีกว่านะคะ ลูกหนึ่ง หัวใหญ่มาก อันนี้นะคะ ที่เขาไปทำโซบะนะคะ อันนี้คือเม็ดของโซบะนะคะ อันนี้เขาก็จะไปทำเป็นเม็ดโซบะต่อไป อ๋อ อันนี้เป็นแป้งโซบะนะคะ ที่ทำ 作ってみる？เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ไปทำโซบะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาท かわいいね。マネキノ、あ、キノ、
招き。
マネキネコね。
招きするから。
แพงมากนะคะ หกมังห้า สามหกสิบแปด เกือบสองหมื่น หมื่นกว่าบาท อันนี้สองหมื่น อันนี้คือข้าวนะคะ เม็ดข้าว สวยดีนะคะ รวงข้าวเนาะ
残してもいいからね。
อืม